ผงปรุงรสปลาร้านัวของเราใส่ลงไปในไข่เจียว แล้วก็ทอดนะฮะไข่เจียวก็จะกลายเป็นรสชาติของปลาร้าที่อร่อยอร่อยนะครับอร่อยอร่อย เชิญได้เลยนะครับเชิญได้วันนี้ซองละ12 บาทซื้อ5ซอง60 บาทแถมฟรี1ซองนะครับซื้อ5ซอง60 บาทแถมฟรี1ซอง ขอกราบเรียนเชิญได้นะครับมาดูมาชิมกันได้เลยนะครับ ไข่เจียวปลาร้านะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากๆ
แต่ว่าไม่มีปลาร้าในหอพักอะไรเงี้ยก็
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกมา
ตอนเริ่มลมตกแล้วนะฮะท่านที่มา จับจ่ายซื้อสินค้านะครับแวะมาที่บูธเราได้
ครับหรือว่าท่านที่พักอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ตามหอพักนะฮะ โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษานะครับนิสิตนักศึกษาที่ไม่สะดวกในการนำปลาร้าสดไปต้มนะฮะ นำปลาร้าสดไปต้มนะครับท่านสามารถนะครับซื้อผงปรุงรสปลาร้านัวแล้วก็ซุปปลาร้าก้อนไปทำเมนูที่ท่านอยากจะกินเลยนะเป็นเมนูปลาร้าทุกเมนูนะครับ เหมาะอย่างยิ่งกับ
เราจะเป็น ครับ
ตามท่านที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์นะฮะ
เราจะเป็นแกงอ่อมแกงเลียงต้มตำยำทอดนะครับหมกหมูหมกไก่หมกหน่อไม้หมกเขียดนะครับขนมจีนน้ำแดงน้ำยาขนมจีนน้ำยาแกงป่านะครับอร่อยอร่อย
ใช่ครับ ตอนนี้ ครับขนมจีนแม่เย็นกลับแล้วนะครับท่านที่จะซื้อขนมจีนแม่เย็นพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ค่อยซื้อนะครับ
ตอนนี้หมดแล้วนะฮะ
หมดแล้วนะฮะกลับแล้วนะฮะ
ขนมจีนแม่เย็นนะฮะขอบคุณแม่เย็นด้วย
นะครับ
ซื้อ
เชิญเลยครับ
ปลาร้าของเราไป2กล่องแล้วก็ปลาร้าก้อนอีกกล่องหนึ่งนะฮะขอบพระคุณมากๆเลย
ว้า
วันนี้ซองละ2 บาทนะฮะซื้อ5ซอง60 บาทแถมฟรี1ซองนะครับซื้อ5ซอง60 บาทแถมฟรี1ซองเชิญได้เลยครับบรรดาคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับผงปลาร้านัวนะครับทำอะไรก็อร่อยนะครับ ตอนนี้เราแจกไข่เจียวปลาร้านะครับพี่น้องครับ
ลงหน้าลงหน้า
ไข่เจียวปลาร้า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับไข่เจียวปลาร้า ก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาดูมาชิมกันได้เลยนะครับไข่เจียวปลาร้า วันนี้จำหน่ายซองละ12 บาทนะครับซื้อ5ซองแถมฟรี1ซองนะครับซื้อ5ซองแถมฟรี1ซองนะครับ ท่านที่สนใจนะครับมาดูมาชมกันได้นะครับ ไข่เจียวปลาร้า ไข่เจียวที่มีความเข้มข้น อร่อยอร่อย
ไม่ผมอ่ะ อ๋ออยู่นี่
วันนี้จำหน่ายแล้วนะครับซองละ12 บาทนะครับผงปรุงปลาร้านัว ทำอะไรก็อร่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมแกงเลียงต้มตำยำทอดนะครับ ไข่เจียวผัดนะฮะใส่ลงไป จากนั้นก็คละเคล้า คละเคล้า จนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน
แม่ขายอะไรน่ะ
ข้าวผัดของท่านก็จะ
ปลาอะไร
มีรสชาติของปลาร้าที่กลมกล่อมแล้วก็อร่อยนะครับ
ปลาตอง มีอยู่ตัวเอง ขายหมดแล้วหรือว่าอะไร
ดูแวะชมกันได้เลยนะครับไข่เจียวปลาร้าของเรานะครับแจกฟรีนะครับ
อ๋อได้มาน้อยเดียวแล้วขายไงน่ะ
บรรดาคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับเชิญแวะทางด้านนี้เลยนะครับ
ตัวละ หมดนี่ 15 บาทโอ้ แล้วเขาไปทำอะไรกินน่ะแม่
เชิญได้เลยครับไข่เจียวปลาร้าลองทานกันดูก่อนนะครับ
ไปแกงเอาไปทอดได้ไหม อ๋อไปทอดก็กินได้ใช่ไหม
เราใส่ผงปรุงปลาร้านัวลงไปซองละ12
เขาเรียกปลาอะไรนะ
บาท
ปลาตอง
ซื้อ5 ซองแถมฟรี1ซองนะครับซื้อ1โหล120
ปลาตองใช่ไหม
บาทแถมฟรี2ซองนะครับ